สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ บอกว่าจะไปใช้ที่บ้านที่สวนที่ไร่สำนักงานนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะให้ใช้ V-Guard ห้า KVA นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะรองรับไฟตกนะคะ ได้ต่ำสุดก็เก้าสิบโวลต์นะคะ รองรับไฟเกินเนี่ยได้ถึงสูงสุดนะทุกคน สามร้อยโวลต์นะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะใครที่บ้านอยู่ปลายสายเดินสายไกลนะคะลากสายไกลนะคะ แนะนำให้มาใช้ตัวนี้นะคะ หรือว่าบ้านใครอยู่บ้านในนะคะ ที่บอกว่าอยู่ปลายสายเนี่ยอยู่สุดซอยแล้วกันนะคะ เจอปัญหาไฟตก เจอปัญหาไฟเกิน เจอปัญหาไฟกระชาก อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านนะคะทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือว่าทำได้แต่ว่ามันไม่เสถียรนะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับแอร์หรือว่าจะเป็นรุ่นที่คุมทั้งบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้าเค สิบเค ยี่สิบเค สามสิบเค เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์นะคะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันในไลฟ์นี้หรือว่าคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น ห้า KVA นะคะ ที่ได้หยิบยกมาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถที่จะรองรับนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าโหลดเนี่ย ได้ถึง ยี่สิบสอง แอมป์นะคะ การใช้งานเนี่ย ออโต้อัตโนมัตินะคะ เวลาใช้งานเราไม่ต้องไปตั้งค่า ไม่ต้องไปเลือกโหลด เลือกรีเลย์ ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น แค่ต่อช่องไฟเข้าไฟออกให้ถูกต้องนะคะ ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยจะมีเบรกเกอร์ที่เป็น สเตบิไลเซอร์ แล้วก็บายพาสในตัวนะคะ สเตบิไลเซอร์ เนี่ยเอาไว้ยกขึ้นเมื่อเวลาที่เราต้องการเปิดใช้งานเครื่องนะคะ ส่วนบายพาสนะคะ ก็สามารถที่จะยกขึ้นได้เมื่อเวลาที่เราต้องการต่อตรงนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ และการติดตั้งก็ไม่ยากนะคะ จะมีแผนภาพการเชื่อมต่อเนี่ยอยู่ในกล่อง จะบอกหมดเลยว่าสายไฟเข้า Input สายไฟออก Output ช่องไหนต่อยังไง มีช่องต่อสายดินด้วยนะคะ ถือว่าปลอดภัยมาก การทำงานดี สินค้าดีมีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หรือมาตรฐานพวก ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง หรือมาตรฐาน ซี อี เนี่ยก็มีนะคะ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านในนะคะจะเป็นระบบรีเลย์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟไวเหมาะมากเลยนะคะ ใครที่จะเอาไปใช้กับแอร์มอเตอร์ต่างๆนะคะ หรือว่าปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าจะเอาไปคุมในบ้าน คุมในฟาร์ม ในสวนนะคะ ก็สามารถที่จะไปใช้งานได้นะคะ บ้านใครไฟตกนะคะ ก็แนะนำว่าต้องมีเครื่องกันไฟตก Dr. Green นะคะ หรือว่าจะสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าจะทักไลน์เนี่ย ไอ ดี ไลน์ S I D R G R W E N ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ